สวัสดีครับท่านผู้โดยสาร ผมกัปตันเพชรครับ ผมมีความยินดีจะแจ้งให้ท่านทราบว่าวันนี้สายการบิน NOK AIR ของเราอยู่มอบรอยยิ้มให้คนไทยมาครบ 15 ปีแล้วครับ ในนามของสายการบิน NOK AIR ผมขอขอบคุณทุกรอยยิ้มและความไว้วางใจของท่านผู้โดยสารที่มอบให้เราตลอด 15 ปีครับ NOK AIR สัญญาจะอยู่มอบรอยยิ้มและความสุขให้ท่านผู้โดยสารต่อไปร่วมก้าวสู่ปีที่ 16 ไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับ NOK AIR ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มขอบคุณครับ
ยิ้มหน่อยนะ ยิ้มให้กันสักหน่อยนะ ขอเลยนะขอฟรีขอหน่อยนะ จะเอารอยยิ้ม ของเธอเอาไปใส่ลัง ไม่ต้องเช็ดต้องล้างยิ้มแล้วมีความสุขดี ไม่เปลืองหรอก แค่บริจาคแต่รอยยิ้ม ได้บุญเยอะด้วยสิ ที่ได้ขาดยิ้ม ซบเซาเราจะส่งไป หา